สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากันอย่างไวครับ ไม่เกินสามนาทีครับสำหรับการแจกกิจกรรม แจกโค้ดสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีโค้ดไหนที่ยังใช้ได้อยู่ นะครับ เรียบเรียงกันมาประมาณ แปด โค้ดนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ โค้ดที่หนึ่งครับ Master แปดแปดแปด ครับ ปึ๊บ ได้อะไรบ้างครับ คุณจะได้หนึ่งร้อยตำลึง เนาะแล้วก็ หนึ่งร้อยเค เหรียญนะครับ ดอกไม้ห้า แล้วก็ น้ำยาคูณสอง อันนี้ผม login มาหลายวันแล้วนะครับเซิร์ฟนี้ โค้ดที่สองครับ วาย เอช วาย เอช นะครับ สอง หก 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 อีกตัวครับผม ไป ได้อะไรกันบ้างครับ สำหรับโค้ดที่สองนี้จะได้ร้อยตำลึง ร้อยเค เหรียญแล้วก็น้ำยาคูณสองนะครับ บัตร refresh บอส นะครับ refresh บอสยังไง ก็เดินเข้าไปที่บอสเนาะแล้วก็กด refresh นะครับ บอสจะเกิดทันที โค้ดที่สามครับ วาย เอช สอง นะครับ new ครับ ปาบ ได้อะไรบ้างครับ บัตร refresh หนึ่งใบร้อยตำลึง แล้วก็ ร้อยเค แล้วก็ดอกไม้ห้าดอกครับ อ่ะส่วนใหญ่ถ้ากดโค้ดกันครบนะครับ ก็จะสามารถแต่งงานในวันแรกได้เลย สอง new วาย เอช สอง ดี ซี ครับ อ๋อเมื่อกี้มันมี new อยู่ใช่ไหมแล้วก็ใส่ ดี ซี เพิ่มมาครับ ปาก อ่ะ ได้ refresh อีกใบครับ ร้อยตำลึงร้อยเค แล้วก็น้ำยาคูณสองอีก เนาะผมลืม อ่ะน่าจะ ดี ซี หรือเปล่าครับ วาย เอช สอง ดี ซี อ่ะ ครับน้ำยาอีกแล้วครับร้อยเหรียญแล้วนะ อืม ตระกูลสอง New ดี ซี น่าจะครบถ้วนแล้วครับต่อไปก็ Punch ครับ P U N C S นะครับ หกสามตัวครับ ไป อ่าครับปึ๊บอีกร้อยตำลึงครับ ร้อยเค แล้วก็ refresh นะเดี๋ยวเรามาสรุปตอนสุดท้ายว่าได้ refresh กี่ใบนะครับ ปึ๊บ ต่อไปก็ C เจ็ด U D Y O ครับ ปับ ได้อะไรครับ ร้อยตำลึงคูณสองแล้วก็ดอกไม้ครับ โค้ดน่าจะโค้ดสุดท้ายแล้วที่ผมรู้นะ ก็จะเป็น New Year ยี่สิบสี่ครับ ปราบ น่าจะได้ของดีที่สุดแล้ว สองร้อยแปดสิบแปด ตำลึงครับ แปดสิบแปด เค แล้วก็ น้ำยาเมื่อยล้า ซานไห่หรือบอสโลกเลือกเอาครับ แล้วก็ refresh บอสสองใบ ดอกไม้เก้าดอกครับ สรุปตั้งแต่ต้นยันจบครับ อ่ะ ตั้งแต่โค้ดที่หนึ่งเนาะ อ่ะ ผมได้ร้อยตำลึงทุกอันไหม ผมได้ร้อยตำลึงทุกอัน อันนี้ที่สองร้อยใช่ไหมครับ เจ็ดร้อยบวกสองร้อยก็ เก้าร้อยแปดสิบแปด ตำลึงครับ นะรับทั้งหมด บัตร refresh บอสกี่ใบ อ่า น้ำยาหนึ่ง น้ำยาสอง น้ำยาสาม น้ำยาสองนะ สาม สี่ ห้า น้ำยาคูณสอง ห้า ขวด เนาะ ต่อไปก็ดู refresh ครับ refresh ได้กี่ กี่ใบนะ refresh ได้ นี่หนึ่งนะ สอง สามใบ สี่ใบ ห้าใบ ห้าใบ หก เจ็ดใบครับ บัตร refresh เจ็ดใบกับเงินอีก เก้าร้อยแปดสิบแปด ตำลึง เนาะ กดใช้ได้ไหม ครับ เนี่ยครับ เลเวลไม่พอครับ ขายไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอาโค้ดมาฝากกัน แล้วเจอกันครับผม